Our first fighter is from the
คู่นี้มาดูมวย หญิงกันบ้างครับพิกัด ห้าสิบสามกิโลกรัม
blue corner. She is twenty-eight years of age, one hundred sixty centimeters tall, with a record of twenty-one fights, fourteen wins, representing the U S A. Please give it up for Angela Chang.
สาวอเมริกันครับแองเจล่าชาง วัย ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ในทีมงาน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ นี่เกิดที่สิงคโปร์นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไปตั้งรกรากอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับ
และนักมวยมุมแดงครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากอุตรดิตถ์ประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ชกไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ไฟต์และชนะ สิบหก ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับนางหงส์หมูปิ้งอร่อยจุงเบย from Thailand
นางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นักสู้ฉบับกระเป๋าครับฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาครับ ตัวเล็กๆปากแดงๆครับ รุ่งอุบลอีมิเนนแอร์นะครับ
และกรรมการบนเวทีครับคุณประภัยประเทศ
เป็นสตาฟเทรนเนอร์ หน้าที่ของอาจารย์ประภัยประเทศครับทำหน้าที่ คู่ที่สองครับดูรูปแบบมวยหญิงกันบ้างครับกับเด็ดมวยเดือด
แต่รับรองว่าใส่เต็มพิกัดเหมือนเดิมครับ
ห่างกันสี่ปีครับยี่สิบสี่กับยี่สิบแปด
ประเภทเล็กพริกขี้หนูนะครับนางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ ฝีไม้ลายมือนี่เกินตัวแถมศอกยังคมซะด้วยครับ วันนี้มาเจอกับสาวแกร่งจากสหรัฐครับแองเจล่าชาง ถ้าเมืองไทยมีรถถังเมืองย่าโมนี่ก็รถถังเมืองสหรัฐเลยครับ ประเภทเดินชนเดินใส่
ฝึกซ้อมฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ชาง
เบิร์นแข้งซ้ายสวยครับนางหง เป็นนักมวยหนึ่งคนนะครับที่ปากไม่แดงไม่มีแรงชกครับ ก็รักสวยรักงามนะครับ ตามลักษณะนิสัยของผู้หญิงอยู่แล้ว พยักหน้าครับแองเจล่าชางครับให้เดินเข้ามา แต่สไตล์ของนางหงนี่เป็นสไตล์แบบฉาบฉวยนะครับเป็นมวยฝีมือ
ชั้นเชิงดีนะครับ ขณะที่ช้างนั้นแม่แพทย์สายลุยสายบู๊ครับ
แข่งซ้ายไปครับเกี่ยวไว้ ท้าดวลชวนแรกเลยครับแองเจล่าชาง
อืม ตบซ้ายตั้งศอกเข้าไปครับโดนนะครับนางหง อ่ะต้องออกอาวุธบ้างครับ ทรงสวยอย่างเดียวทรงอย่างกู๊ดนี่ไม่ได้ครับสังเวียนนี้
ขวาสวยครับนางหง รอจังหวะแองเจล่าชางหลวม วงในมาป้ายแองเจล่าชางไม่ยอมให้ตีครับ สะบัดออกมา โอ้โห พละกำลังมหาศาลครับแองเจล่าชาง ตีหน้ายักษ์เดินเข้าหาครับ
แม่เหมือนยังไม่ปล่อยของครับทางด้านของนางหงครับ ดูชั้นดูเชิงก่อนครับยกต้นๆอ่ะก็ยังมีโต้บ้างครับปะปลายขณะที่ช้างนั้นเดินอัดแล้วนะครับ
หมดยกซะก่อนครับ ชมภาพช้าครับ แข่งสายถึงก่อนนะครับแองเจล่าชางครับแต่ว่านางหงก็โต้คืนทันที ลูกนี้เกี่ยวไว้ครับ นางหงก็ตั้งกำแพงหน้าเลยครับโดยประสบการณ์ ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ โดนแล้วก็ยังมีรอยยิ้มนะครับ อารมณ์ดีครับนางหงครับ
อ่ะลุ้นกันต่อครับยกนี้ต้องขยับขยายแล้วครับนางหง นักสู้จากจังหวัดอุตรดิตถ์ ลูกหลานเมืองพญาพิชัยดาบหักนะครับ แม่ หน้านี้หน้าทุเรียนซะด้วยหลงหลินลับแลนี่น่าจะเป็นพันธุ์ที่หายากแล้วครับคุณมารุต พอๆกับนางหงนะครับตัวเล็กๆแบบนี้ครับ แต่ว่ารสชาติต้องเกินตัวครับยกสองปล่อยของแล้วปล่อยของแล้วอ่าปล่อยของแล้ว
แต่มาดูวงในกันบ้างครับก็แลกกันคนละทีคนละคำเลยครับ โบกบัดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าแองเจล่าชางครับไอ้ได้หนักแน่นรุนแรงจริงๆลูกวงใน
โอ้โหขยันนะครับทางด้านของช้าง
โอ้โหโดดเข้าไปฟันศอก
สู้ดีเหลือเกินครับ แองเจล่าชาง สายลุยนะครับ ประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเอามา อืมดูครับตัดลำตัวอีกแล้วต่อยลำตัว
อ้าวอ้าวยังไงครับยังไงครับ
ต่อยลำตัวโอ้ยนางหง เจอไปสามชุด แม่ ไม่ใช่ยาแก้จุกเสียดนะครับเป็นกำปั้นครับตัดลำตัวตัดสีชายโครงสีข้างเอามา แม่นอกนี่รับก่อนนะครับนางหงไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับ ต้องคืนครับต้องคืนต้องคืนครับโอ้ยต่อยลำตัวครับฮุกหน้าขึ้นบน แม่ทำท่าจะหายใจทางปากเหมือนกันครับโดนขวาอีกแล้ว
โอ้โดนลำตัวเข้าไปนี่มีซึมเลยนะครับนางหงครับ ต้นยกยังคึกคักนะครับแต่ว่าพอช้างเร่งถล่มลำตัว มีอาการครับ อ่ะต้องกลับมาครับต้องกลับมาโดยเร็วครับนั่นแหละครับต่อยหน้า แหมพลิ้วต้องพลิ้วให้ตลอดนะครับนางหงครับ ฝีมือนั้นดีกว่าอยู่แล้ว ฝันสองไม่โดนอ่ะดักหมัดสวยครับ
โอ้เดินมาเป็นชุดแล้วข้อสำคัญเล่นเป้าใหญ่นะครับ ตัดสีข้างต่อยขั้วหัวใจตัดลำตัวไปเรื่อยครับ ช้าง <laughs> เสียงซอแอนหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับจำเสียงนี้ได้เลยครับ แม่ยานางของพีเคนะครับ นี่ครับฟังเสียงเชียร์ครับ สั่งลูกทีมเร่งแล้วนะครับ โอ้เดินไม่หยุดจริงๆครับ
ก็เดินตลอดทั้งยกนะครับแองเจล่าชาง ไม่ยอมปล่อยช่องว่างให้นางหงได้คิดเลยครับว่าจะเอายังไง ถึงตัวติดตัวตลอด โอ้ ปั๊มเข่าลูกนี้สวยครับ ต้องถอยแล้วก็หาจังหวะในการออกอาวุธนะครับนางหงครับหมดยกสอง โอ้โหช่วงกลางยกนี้ไปโดนลำตัวแล้วมีชะงักนะครับ ไม่มีรอยยิ้มเลยครับเหนื่อยครับ
สีหน้าแววตาชักกังวลครับ นี่ต้นต้นเกมนี่ยังมีลีลาครับบาทาลูกพัก แต่ว่าพอเจอลูกเสียดสีลูกตัดชายโครงสีข้าง ลูกปั๊มในเข้าไปนี่แม่ โอ้โหหลับตาปีครับนี่ครับโดนตัดซ้ายแล้วจิ้มขวาครับ ต่อยฉลาดครับช้างหลอกทำท่าเหมือนจะต่อยบนครับ แล้วซ้ายเลี้ยวลงล่างครับ หลังจากนั้นก็แม่เลือกบักเคนเอาเลยครับ
ยกที่สามครับ เด็ดมวยเดือดครับใส่เต็มพิกัดครับโอ้โหอย่างที่เห็นเลยครับสองยกผ่านไป ใส่กันแบบไม่มียั้งจริงๆครับนี่ขนาดมวยหญิงนะครับ แต่ว่าเรื่องของความสนุกเรื่องของรสชาติการต่อสู้นี่ไม่แพ้มวยชายเลยครับ โดนขวาเลยครับนางหง ต้องฮึดสู้เลยครับยกนี้
อ่าครับต้องฮึดขึ้นมาครับ มีพละกำลังเท่าไหร่จังหวะดีๆครับนางหง โอ้แต่ว่าชางนี่แม่ มาถี่เหลือเกินครับอาวุธของเธอ
โดยเฉพาะหัวน้ำต้นยกนี้ต้องเร่งเลยครับนางหง ต้องเอาให้เข้าตาครับ
ต้องเปลี่ยนเกมครับนางหงครับต้องขยับเข้าหาครับ
ดีดแข้งขวาไปนะครับชาง
มา ทีมงานสตาฟของแองเจลิชางนะบอก kick เตะซ้ายหน้าไปก่อนครับ left side kick left side kick ให้ซ้ายนำไปก่อนครับ ซ้ายมันจะถึงก่อนหลังนะครับ
อืมถีบครับ
ก็ไม่ได้เป็นสาวรูปร่างใหญ่นะครับชางครับ พอๆกันนะครับรูปร่างคู่นี้ แต่ว่านี่ครับยุทธวิธีครับพละกำลังนี่ครับสำคัญครับ
ก็รักษาระยะห่างไว้นะครับแองเจล่าชาง
จะศอกกลับครับเมื่อสักครู่ ชางนี่รู้ครับ ทีบยอดหน้าโอ้โห บาทาลูกพักก็มีครับสุภาพสตรี อ่ะลุยกันต่อครับ
ยับซ้ายเข้าหน้าครับอย่าหยุดนะครับนางหงโอ้ถ้าขาตายนี่ลำบากครับ ต่อยกับชางนี่พยายามจะไปเข้ามุมอับ หลังพิงเชือกนี่มีสิทธิ์จะโดนเลยครับต้องหมุนออกมาเร็วๆ จะดึงศอกกลับครับไม่โดน โอ้โหตอนนี้ก็หายใจแรงเลยครับนางหงครับเหนื่อยเลยครับ
อืมปากสีแดงนี่ตอนนี้ อาจจะไม่สีแดงแล้วนะครับ <laughs> ยังโยกยังยั่วอยู่ครับเอา อยู่ที่มุมมองของกรรมการครับชอบแบบไหนนะครับ เราก็ว่ากันไปตามอาวุธครับเห็นยังไงก็ไปอย่างนั้นครับเสริมเติมแต่งเข้าไปครับ ให้เกิดอรรถรส ไม่มีส่วนกับการให้คะแนนครับผู้บรรยายนี่
หมดยกสุดท้ายครับโอ้โห ต่อยกันสนุกจริงๆครับสามยกที่ผ่านมา ดูภาพช้าครับ อัดเข้าไปเต็มๆนะครับ ลูกนี้โอ้โห หมัดหน้านะครับ
นี่ครับทักษะหมัดหน้าหมัดหลังชาวต่างชาตินี่เขาเน้นอยู่แล้วนะครับ ของเราแม่ไปติดมวยห้าสี่สามสองครับปล้ำฟัดหักล้มมีเหลี่ยมมีเชิงครับ มาสังเวียนนี้ต้องเปลี่ยนอรรถรสครับ ต้องเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยน เกมครับ
And after three rounds of exciting Muay Thai action, ladies and gentlemen, please put your hands together for our winner from the blue corner.
และเป็นสาวอเมริกันครับแองเจล่าชางเอาชนะคะแนนนางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยสาวอุตรดิตถ์ไปได้ครับ